สวัสดีครับ ทองแท่งทำอะไรคะ อาแท่งทำอะไร อ่า บิดขี้เกียจ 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 นั่น สวัสดีครับ ทองแท่ง พาทัวร์ลงรถหน่อยลูก มาดูซิวันนี้รถเข้ามาค่อนข้างเกือบเต็มแล้ว ไปเสริมสวยกลับมาแล้ว ทองแท่งพาทัวร์ พาทัวร์ลงรถหน่อยลูก ไหนคะ พี่แท่งพาทัวร์ลงรถหน่อย ทองแท่งออกไปไหนคะ อ้าว อย่างงั้นหมามีพาทัวร์ลงรถหน่อย อ่า อันนี้ก็ เราจะเรียกว่าในปลาฉลาม กลับมาแล้ว เบลลี่ กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า ไอคนนี้เขาเรียกปลาอะไรดี เป็นปลาฉลามแล้วไอตัวนี้ก็จะเป็นปลาอะไรดี ปลาบึก อ่า ปลาบึก นี่ก็กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรดี นี่ก็กลับมาแล้ว ไปเปลี่ยนยางใหม่ ปลาอะไรดีนะ ตัวนี้ ปลาช่อน เออ ปลาช่อน กลับมาแล้ว อันนี้ก็กลับมาแล้วไปเสริมสวยเคลือบแก้ว ไปเคลือบแก้วมา กลับมาแล้วกำลังจะไปเชียงใหม่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรดีนะ ไอ้เจ้านี้เรียกปลาดุก ปลาดุกอุ้ย นี่ปลาดุกอุ้ย อันนี้ อันนี้ปลาอะไรดี ปลาซิว เพราะตัวเล็กมาก ปลาซิว ปลาซิว นี่นะคะ กลับมาแล้ว กลับมาที่โรงรถ ก็ เกือบจะครบแต่ยังไม่ครบนะคะ อ้าว อันนี้เขาเรียกปลาอะไรดีคะ ตัวนี้ตัวใหญ่ยาว ดูหน้าตาซะก่อน เหมือนปลาอะไรดี เหมือนปลาวาฬเนาะ ปลาวาฬดุหน่อย แต่ความจริงแล้วนิ่มนวลนะคะ ขับแล้วนิ่มนวลมาก เจ้าปลาวาฬนะคะ ตอนนี้ที่โรงรถเราก็ค่อนข้างที่จะมาเต็ม มาเต็มแล้ว นี่นะคะ มาเต็ม โรงรถนี่ใช้เป็นอเนกประสงค์ ปั๊บ คุณปลาวาฬ ปลาซิว ปลาดุก ปลาช่อน ปลาฉลาม อู้ สารพัดปลาเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่หลังบ้านอีก เดี๋ยวค่อยตามไปดู อ่ะพี่แท่ง พี่ทองแท่งพาทัวร์เลยที พาทัวร์ลงรถหน่อย ทองแท่งครับ พี่เท่งนี่อายุ สิบสี่ ปีจะสิบห้าแล้วค่ะ ขวัญใจประจำบ้าน ทองแท่งครับ ทองแท่งครับ นี่ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพี่ยังคะ นี่ อันนี้ก็บริเวณนอกบ้านนะคะ นี่ นี่คือต้นอะไรคะ อันนี้คือ ถ้าตามภาษาคนไทยก็จะเรียกต้นกรด ต้นกรดนะคะ แต่ว่าถ้าต่างประเทศเขาจะเรียกว่า Tower Tree นะคะ นี่ Tower Tree อันนี้ก็ต้นนี้ตรงตู้ยาม เขาเรียกว่าต้นมั่งมี อันนี้ศาลพระภูมิกับเจ้าที่ยังไม่เสร็จดีนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ เดี๋ยวจะสวย นี่นะคะ สถานที่หน้าบ้านนะ ตอนนี้มีอะไร มีน้ำพุ น้ำล้นอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำล้น น้ำล้น นี่ จอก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  มีน้ำล้นอยู่นะคะ เงินทองไหลมาเทมาล้นล้นเลย นี่นะคะ อันนี้ก็บริเวณหน้าบ้าน อันนี้ก็คือป้ายประตู ตัว เอ แปลว่า Anuthida Gongrapong ค่ะ พี่เท่ง ทองแท่งครับ ทองแท่งไปไหนคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองถ่ายในบ้านให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ทองแท่งครับ โอเค พี่เท่ง เข้าบ้านได้แล้วค่ะ ทองแท่งอยากจะอาบแดด รู้สึกว่าแบบ เออ เขาอยากอาบแดด นอนอาบแดดนะคะ นี่ พี่เท่งอาบแดด อันนี้ก็ภายในหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือโรงรถ นี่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  อันนี้คือเข้ามาในโรงรถแล้ว ปั๊บ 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 นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงรถ ปั๊บ จอดแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านอีกสามคัน อยู่เชียงใหม่อีก ก็กำลังจะหาสมาชิกเพิ่มค่ะ กำลังดูอยู่ เอาไว้อัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ